FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ
เทพยุทธ์เหนือโลก ตอนที่ 1101 <laughs> ไม่เลวเลยนะ เหมือนว่าสิ่งนั้นจะเข้ามาที่นี่ แล้วจากนั้นร่องรอยก็ได้หายไป หากว่ามันไม่อยู่ที่นี่ แล้วมันนั้นจะไปที่ไหนกัน แล้วทำไมถึงมีลูกแก้วเทวะอยู่ข้างล่างนี้ได้ล่ะ ด้านบนเองก็เต็มไปด้วยต้นหญ้ามากมาย ที่นี่นะจะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่แน่นอน แต่ว่านะ เพลิงมารนั้นเป็นเปลวเพลิงที่คมอย่างมาก มันมีคุณสมบัติที่สามารถเผาไหม้ได้ทุกสิ่ง แต่หากว่าให้เผานานเกินไปนั้นมันก็จะไม่ดี ลองใช้โลหิตสีทองดูหน่อยก็แล้วกัน ฮ่า มันยอดเยี่ยมอย่างมากเลย ดีละ ดูดซับรวดเร็ว และก็ ยังไร้ผลข้างเคียงอีกต่างหากนะ1 วันต่อมา เฮ้ย นี่ข้าก็เข้ามาลึกแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลย นั่นใครนะ ผู้อาวุโสช้างอย่างนั้นหรือ อย่างใคร ข้าเจอของดีก็ให้แล้วล่ะ หา หรือว่านั่นจะเป็น นี่ท่านเจอร่องรอยของสมบัติฟ้าสวรรค์ที่เป็นเจ้าอสรพิษน้อยนั่นแล้วอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วล่ะ มันซ่อนตัวอยู่ที่นี่นะ ข้าเองก็พอรู้นะ แต่น่าเสียดายที่ข้านั้นหามันไม่พบสักทีนะ ใจเย็นๆก่อนสิ ข้าอยู่นี่แล้ว พวกเรานะจะหามันเจออย่างแน่นอน ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคือสิ่งใดนะ ข้างหน้านี้แล้วล่ะ เอ๊ะเอ๋ เจ้าลองดูสิ ว่ามันคือสิ่งใด เป็นยังไงล่ะ เจ้าพอจะรู้จักสิ่งนี้หรือไม่นะ มันน่าจะอยู่ที่นี่มาไม่ต่ำกว่า1,000 ปี และมันนั้นก็ดูน่าอัศจรรย์อย่างมากเลย ข้านั้นพบเจอกับมัน แต่ก็ยังไม่มั่นใจพอว่ามันคือสิ่งใด ดังนั้นข้าจึงได้มุ่งไปหาเจ้าก่อนนะ <laughs> เจ้าสิ่งนี้นะ มันน่าจะเป็น ต้นลูกแก้ว หยกนพเก้านะ ต้นลูกแก้วหยกนพเก้าอย่างนั้นหรือ แล้วนั่นมันคืออะไรล่ะ มันเป็นสมบัติฟ้าสวรรค์ แต่ว่า น่าจะสูงกว่าสมบัติฟ้าสวรรค์ทั่วๆไปนะ มันจะเติบโตในเมืองที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้น มีความน่าอัศจรรย์ในการถือกำเนิด มันดูดซับพลังอันบริสุทธิ์ของแร่ภายในเมืองนี้ทั้งหมดเลย ความสูงขนาดนี้ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 30,000 ปี เจ้าว่ายังไงนะ 30,000 ปีอย่างนั้นเหรอ ต้องขอบคุณนะ ที่ข้านั้นได้อ่านตำรามามากมาย ที่ดาวฝนวายุนี้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ เหตุใดมันจึงได้ถือกำเนิดในสถานที่เช่นนี้กันนะ แล้วมันนั้นมีประโยชน์เช่นไรล่ะ สามารถนำไปปรุงโอสถได้หรือไม่ <laughs> ปรุงโอสถอย่างนั้นเหรอ การนำไปปรุงเป็นโอสถนั้นจะเป็นการทำลายคุณสมบัติฟ้าสวรรค์ ท่านน่ะควรรู้เอาไว้นะ หากผู้อื่นรู้เข้าแล้วก็ พวกเราน่ะคงได้หนีหน้ากันตายอย่างแน่นอนเลย โอ้โอ้ <coughs> ข้าเข้าใจแล้วล่ะ คุณสมบัติของมันนั้นไม่ว่าใครต่างก็รู้นะ หากใกล้ถึงขั้นที่จะ บรรลุเขตแดนแล้วล่ะก็ มันก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าสิ่งนี้นะมันจะช่วยผลักดันจุดคอขวดของคนผู้นั้นได้อย่างสมดุล ต้นลูกแก้วหยกนพเก้านั้น ไม่เพียงแต่ ช่วยในเรื่องเขตแดน แต่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณนั้นมันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะ โอสถระดับสูงนั้นไม่สามารถเทียบชั้นได้ เจ้าสิ่งนี้ จะสามารถช่วยให้ข้านั้นพ้นจุดคอขวดได้อย่างนั้นหรือ ทีนี้ข้าก็พอจะมีหวังมากขึ้นแล้วล่ะนะ ต้นลูกแก้วหยกนพเก้านั้นไม่เพียงแต่จะช่วยบรรลุเขตแดน แต่ยังช่วยทำให้การบ่มเพาะในอนาคตนั้นเป็นไปได้อย่างดีเลยล่ะ ยิ่งแข็งแกร่ง ก็จะสามารถได้รับผลประโยชน์ที่มากขึ้น จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามหาศาล มันก็ไม่ได้เกินจริงเลย สำหรับดอกบัวดวงจิตเทพสวรรค์ของข้าแล้ว มีแค่ข้าเพียงคนเดียวที่สามารถใช้มันได้ แต่ว่าสิ่งนี้ คนอื่นๆนั้นก็สามารถใช้มันได้เหมือนกันนะ ข้าไม่อยากที่จะอธิบายเลยว่า เหตุใดด้านบนนั้นจึงเต็มไปด้วยต้นหญ้าไร้ค่านะ ฮะและมันเป็นเพราะอะไรกันล่ะ พอหากว่ามีสิ่งนี้ดำรงอยู่ มันจะดูดพลังฟ้าสวรรค์ทั้งหมดในระยะ100 ลี้นะ แต่ว่าสมบัติฟ้าสวรรค์มันก็ดำรงอยู่ที่นี่ด้วยนี่ ข้าคิดว่าบางที มันอาจจะไม่ได้เป็นสมบัติฟ้าสวรรค์ก็เป็นได้นะ ตอนที่ 1102 เอาละ ข้ามีความคิดดีๆแล้วสิ ผู้อาวุโสช้าง ข้าจะขอเก็บสิ่งนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เมื่อออกไปแล้วข้าจะนำมันคืนให้กับท่านนะ หากไม่มีสิ่งที่เจ้ามอบให้ ข้าก็คงไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ และผู้ที่รู้ถึงคุณสมบัติของต้นลูกแก้วหยกนพเก้านั้นก็คือเจ้านะ เมื่อออกไปแล้วให้ข้าได้บ่มเพาะเพื่อความแข็งแกร่งขึ้นมันก็เพียงพอแล้วล่ะ เช่นนั้นก็ได้ ในอนาคตนั้นหากท่านมาอยู่ที่เทือกเขามังกร ท่านน่ะจะต้องบรรลุเขตแดนจักรพรรดิได้อย่างแน่นอน ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ เช่นนั้นก็พวกเราก็แยกกันหาสิ่งนั้นต่อเถอะ
ลึกเข้าไปในถ้ำ
เฮ้ย เจ้าอสรพิษน้อยนั่นมันหายากเย็นยิ่งนักนะ นี่มันอยู่ภายในนี้จริงอย่างนั้นหรือ ในตอนนี้ต้นลูกแก้วหยกนพเก้านั้น ไม่จำเป็นจะต้องดูดพลังแห่งฟ้าสวรรค์แล้ว ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การที่ข้าเข้ามายังที่แห่งนี้ จุดประสงค์หลักก็เพื่อทำการล้อมวารีสุริยาหยิน ซึ่งข้าเองนั้นก็เข้ามาลึกมากแล้วนะ แต่ว่าทำไมถึงหาไม่พบสักทีแล้วเนี่ย เฮ้ย บ้าเอ้ย เอ๊ะเฮ้ นี่มันพลังที่ผกผันนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตราประทับแห่งมังกรและหงสานั้นกำลังสั่นสะเทือน มีบางอย่างอยู่ด้านหลังนี่อย่างนั้นเหรอ เมื่อเป็นแบบนี้ ก็ต้องลองเข้าไป ดูมันหน่อยก็แล้วกันนะ หา สิ่งนั้นมันคืออะไรนะ นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษ แต่ว่าเป็นจิตวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่นี่เอง พลังของมันนั้นค่อนข้างอ่อนแอ ราวกับว่าได้รับบาดเจ็บมาจากบางสิ่งบางอย่าง พลังอำนาจที่ผกผันก่อนหน้านี้ มันเริ่มพันหายไปทีละนิดแล้วสิ จิตวิญญาณของมันนั้นไม่ได้สมบูรณ์ แต่เหตุใดมันถึงมีสติปัญญากันนะ อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้นะมันน่าจะมีผลต่อต้านกับตาประทับมังกรและหงสาของข้า นี่คือกระดูกสัตว์อสูรอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย หากชำเลืองมองดูแล้วมันก็เป็นแค่กระดูกธรรมดาทั่วไป แต่ข้ากลับรู้สึกถึงพลังกลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมาอย่างมากมายมหาศาล ตราประทับมังกรและหงสานั้นมีปฏิกิริยาตั้งแต่ก้าวเข้ามายังที่แห่งนี้ นี่มันคือกระดูกมังกรอย่างนั้นเหรอ หรือว่าที่แห่งนี้จะเคยเป็นสถานที่ของมังกรกัน แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามังกรนั้นมีชีวิตเป็นอมตะอย่างนั้นหรือ แม้ว่าจะไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ข้าเองก็รู้จักกับจักรพรรดิมังกรอัศนี และก็ต้นพฤกษาอัศนีที่ก่อกำเนิดจากสัตว์อสูรมีปีกขั้น10ภายในนั้นมีการไหลเวียนของพลังหงสาเช่นกัน และหากว่าในพื้นที่ของที่แห่งนี้เป็นของเจ้าอสรพิษน้อยนี่ บางที เจ้าอสรพิษน้อยนี่อาจจะเป็น จิตวิญญาณที่แตกสลายของมังกรก็เป็นได้นะ ตอนที่ 1103 นำมันไปก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยทำการศึกษาในภายหลังนะ ข้าเสียเวลากับเจ้านั้นมานานมากแล้วนะ เอ๊ะเฮ้ บ้าน่ะ นี่มันเป็นพิษแบบใดกันเนี่ย ลองเจอเพลิงมารของข้าดูหน่อยเป็นไงล่ะฮะ หา ไม่ได้ผลอย่างนั้นหรอ ต้องใช้วิธีการหมุนเวียนลมปราณทั้งหมดแล้วสิ หาย ในที่สุดก็สามารถจัดการมันได้สักทีนะ เจ้านี่มันร้ายกาจไม่เบาเลย เพียงแค่เศษเสี้ยววิญญาณ ยังทำให้ข้านั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้ หากว่าเป็นตัวเป็นๆแล้วก็ คงเป่าข้าให้หายไปภายในพริบตาอย่างแน่นอน แต่ก็น่าเสียดายหน่อยนึงนะ ที่ตอนนี้นะ ข้า คือผู้ที่อยู่เหนือเจ้าแล้ว มีอะไรอยากปล่อยออกมาก็ปล่อยออกมาเลยไม่ต้องกักหรอก เจ้าสิ่งนี้นะ มันจะให้ประโยชน์อย่างมากมายกับข้าอย่างแน่นอน มันจะต้องเป็นเศษเสี้ยววิญญาณของมังกรโบราณอย่างแน่นอน ข้าไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเหลือผู้อาวุโสช้าง แต่เหมือนว่าเขานั้นจะพาข้ามายังสถานที่ที่มีสิ่งนี้ดำรงอยู่สินะ <laughs> ข้านี้ช่างโชคดีซะจริงนะ
นี่พวกเราน่ะ ไม่ได้เจอสหายหยางนานเลยนะ
<laughs> นี่เจ้าอยากติดตามเข้าไปอีกอย่างนั้นหรือ
ไม่หรอกนะเพียงแค่นี้น่ะมันก็มากพอที่จะบำรุงสำนักของพวกเรานั้นให้ยิ่งใหญ่ขึ้น เอาล่ะขุดต่อกันเถอะ
เฮ้ย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสิ ผู้อาวุโสช้าง ท่านนะมีแผนที่จะไปที่ใดต่ออย่างนั้นหรือ นี่เจ้าไม่เก็บลูกแก้วเทวะแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าดำรงอยู่ที่นี่มานานมากพอแล้ว แล้วก็ข้านั้นควบคุมพลังไม่ค่อยถนัดนะ น่าเสียดายนะ ข้าคิดว่าในอนาคตนั้นคงไม่มีโอกาสได้พบเมืองเช่นนี้แล้วนะ หากว่าท่านนั้นต้องการอยู่ต่อ ท่านก็สามารถอยู่ต่อได้นะ และก็สิ่งนี้ น่าจะช่วยให้ท่านนั้นขุดได้เร็วมากขึ้นนะ โอ้สหายหยางมีของดีเช่นนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นหรือ ฮะ ความรู้สึกนี้ เหมือนกับมาตอนนั้นเลย แท้จริงแล้วเรื่อง ของห่วงพิภพจักรวาลนั้นก็คือเจ้าเองใช่หรือไม่นะ ก็นะ พลังที่อยู่ภายในมีดเล่มนี้นะมันจะลดลงเรื่อยๆอย่างน้อยๆก็ คงอยู่ได้นานประมาณ 3-4 เดือน ส่วนพวกคนของเฉียนเทียนนั้นไม่ต้องกังวลไป พวกเขานั้นไว้ใจได้นะ ขอบคุณเจ้าอย่างมากเลยนะ เช่นนั้นก็ข้าขอตัวออกไปก่อนก็แล้วกันนะ ได้เลย ยังไงเจ้าก็เดินทางด้วยความระวังด้วยล่ะ
หลังจากนั้น หยางไค ก็ได้ออกจากเหมืองลูกแก้วเทวะ
โอ้ย หอย ลึกเป็นบ้าเลย ใช้ปีกไม่ได้นี้มันลำบากชะมัด เอาละ ไหนดูสิ ว่าหนทางต่อไปนั้นจะไปที่ใดต่อ ฮ่าตรงนั้นสินะ ได้เวลาลุยชั้นที่3แล้วสิ ตอนที่ 1104
หยางไคนั้น มีความต้องการ ที่จะเข้าสู่ชั้นที่3และตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาระยะหนึ่งแล้ว
ผู้อาวุโสเฉียนและเวยกูช้างนั้นได้เตือนข้าก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าอย่าได้คิดที่จะเข้าไปภายในนั้น เพราะคนที่ต้องการเข้าไปนั้นล้วนแล้วแต่ตายทั้งหมด แต่ข้านั้นเข้าไปเพื่อทำการกันวารีสุริยาหยิน ข้าจะต้องใช้ความร้อนระอุภายในนั้น ระหว่างทางที่มานั้นไม่พบเจอผู้ใดเลยแม้แต่คนเดียว หวังว่าคงจะไม่ได้เกิดสิ่งใดขึ้นนะ
และแล้วหยางไค ก็เดินทางมาถึงทางเข้าสู่ชั้นที่3
นี่คือเขตร้อนระอุขั้นที่3อย่างนั้นหรือ ความร้อนนั้นแตกต่างจากรอบนอกอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ใช่แค่ข้าเท่านั้นนะ แต่หากว่าผู้อื่นนั้นเตรียมตัวมาอย่างดี ก็น่าจะสามารถเข้าไปได้เหมือนกัน หอ นั่นมัน เหมือนว่าจะเป็นศิษย์ชั้นยอด ของสำนักใดสำนักหนึ่งนะ นี่เขาเข้าไปแล้วอย่างนั้นหรือ มิใช่ว่าเข้าไปแล้วจะไม่มีวันกลับออกมาได้อย่างนั้นหรือ พวกท่านรอก่อนสิ มีสิ่งใดอย่างนั้นหรือ ข้าก็แค่สงสัยบางอย่างนะ แดนร้อนระอุขั้นที่3นั้นมันอันตรายอย่างมาก ผู้ที่เข้าไปนั้นไม่สามารถกลับออกมาได้ แล้วเหตุใดพวกเจ้านั้นจึงเข้าไปกันล่ะ เข้าไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้อีกอย่างนั้นหรือ เรื่องเล่าขานนั่นนะ มันเป็นเรื่องตั้งแต่เมื่อ100 ปีแล้ว แต่ครั้งนี้นะมันแตกต่างออกไป ข้ามั่นใจว่าพวกข้านั้นสามารถเข้าไปได้ แต่การบ่มเพาะเช่นเจ้านะ ข้าแนะนำว่าอย่าตามเข้ามาจะดีกว่า ไม่แปลกใจเลยว่าเส้นทางไปยังชั้นที่3นั้นไม่มีผู้ใดอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แดนแห่งความร้อนระอุนั้นยากเกินที่จะจินตนาการได้ แต่ก็อาจจะมีสมบัติบางอย่างอยู่ภายในนั้นก็เป็นได้นะ นี่ถือว่าเป็นโอกาสในรอบหลายพันปี ข้าจะต้องเข้าไปดูให้ได้ ว่ามีสิ่งใดอยู่ภายในนั้นนะ หา มาถึงก็เจอกับสัตว์อสูรธาตุไฟเลยอย่างนั้นหรือ สัตว์อสูรเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นขั้นที่7ทั้งหมดเลย ข้าควรหลีกเลี่ยง และก็ทำการเก็บตุนพลังเอาไว้น่าจะดีกว่านะ โห สมุนไพรนี่ นี่มันล้วนแล้วแต่เป็นของธาตุไฟ แล้วก็เป็นของที่หายากอย่างมากเลย เป็นระดับจักรพรรดิ และก็ยังมีระดับราชันจักรพรรดิอยู่ด้วย ชั้นที่3นั้นมันวิเศษกว่าชั้นที่2อย่างเห็นได้ชัดเลย ข้าเดินทางเข้ามานี่ก็ 2-3 วันแล้ว รอดูต่อไปสิว่าจะมีสิ่งใดรอข้าอยู่นะ เอะเห นั่นมัน นี่มันชุดคล้ายคลึงกับของตำหนักเงาจันทราเลย และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพวกศิษย์พี่ที่เคยติดตามเวยกูช้างนะ น่าอนิจจายิ่งนัก เวยกูช้างเองก็ไม่มีโอกาสได้มาเห็นพวกเขาในสภาพนี้ด้วยซ้ำนะ พวกเขานั้นจะยังอยู่ดีใช่ไหมนะ เข็มที่สื่อสารนั้นไม่มีการตอบสนองใดๆเลย ไม่รู้ว่าพวกเขานั้นจะต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้าง เพื่อความปลอดภัย อย่าให้พวกเขานั้นเข้ามายังที่อันตรายเช่นนี้น่าจะดีกว่านะ การที่จะมายังชั้นที่3นั้นจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีจริงๆยิ่งเข้าไปลึก พื้นที่ของมันนั้นก็เหมือนจะแคบลง หากได้พบกับคนตาย ข้าก็จะสามารถดูดซับจิตวิญญาณของเขา และทำการตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น และข้านั้นก็จะสามารถหลีกเลี่ยงมันได้นะ เอะเห ที่นี่มันช่างคล้ายคลึงกับช่องเทือกเขาที่ข้านั้นเคยผ่านมา แต่ว่าเหมือนว่าครั้งนี้นั้นมันจะถูกแบ่งกับ ครึ่งที่ผ่านมานะ ซึ่งมันก็คล้ายกับชั้นแรกๆที่ข้านั้นเคยผ่านมา เอาละอย่ามัวเสียเวลาเลย เข้าไปดูเลยดีกว่านะ ตอนที่ 1105 เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการซุ่มโจมตีอย่างมากเลยนะ คงไม่แปลกหากมีการแย่งชิงสมบัติกันที่นี่นะ ข้าน่ะไม่สนใจวิธีการเช่นนั้นหรอก มันดูขี้ขลาด แล้วก็น่าเบื่อเกินไป โห สัตว์อสูรเยอะดีนี่ เอาละ ได้เวลาสนุกแล้วสิ เข้ามาเลยเจ้าพวกแมวน้อยทั้งหลาย <laughs> หอ เอาละ เจ้าแมวเหมียวตัวใหญ่เข้ามาเลยสิ เดี๋ยวข้านั้นจะทำการจัดการเจ้าเอง ตายซะเถอะ เฮ้ย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะ พวกเจ้านี้ช่างมีเยอะแยะมากมายซะจริงนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มชะมัดญาติเลย เพราะว่าพวกเจ้านะ มอบประโยชน์ให้กับข้าอย่างมากมายเลยนะ <laughs> มาสิเข้ามาอีกสิ อะหา เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมข้าถึงขยับร่างกายไม่ได้เลย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่เนี่ย บ้าเอ้ยมันพุ่งเข้ามาแล้ว เอ้ยข้าจะต้องรีบหลบ อ๋อ เวรเอ้ย เกือบที่จะหลบไม่ทันแล้วสิ หา นี่พวกมันล้อมข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยโจมตีเข้ามาพร้อมกันแบบนี้ พวกเจ้านะบังคับข้าเองนะ บังใคร
หลังจากที่หยางไคนั้นทำการระเบิดพลัง เหล่าสัตว์อสูรต่างๆก็ได้วิ่งหนีเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ว่า ก็ไม่มีสัตว์อสูรตนใดที่จะหนีรอดจากการระเบิดพลังของเขาได้เลย
หาย เล่นมากเกินไปแล้วสิเรา จะต้องรีบหาที่พักรักษาตัวแล้วสิ หาย ดันเผลอไปเจอกับตอจนได้นะ อะไรอีกแล้วเนี่ย นี่มันอะไรกันนักกันหนาวะ
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ